ครับวันนี้พบกับเจ้าคันเก่าคันเดิมยันมาสิงห์ผยองนะ วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะว่าผมแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างเนี่ย ไทเทนะ แล้วเราไทเทไปกี่ตัวหนึ่งนะสองสาม หมดแปดตัวนะไล่ไปแปดตัวนะ ไทเทนะ แปดตัว นะ ตอนนี้ผมกำลังรอ ครอบอกหน้านะ จะมีครอบอกหน้าลงมาอีกนะ เป็นไงดูสวยนะเนี่ย ท่อก็เป็นท่อเดิมฮะ ไม่ใช่ท่อเดิมดิเป็นท่อทรงเดิมแต่เป็นท่อแต่งฮะ ลั่นหน่อยๆนะ แต่ท่อตอมอย่าดังมากเลยฮะถอดออกไม่ใส่ใส่ตอนนี้แทน เนี่ย ดู สวยงามฮะ ตอนนี้กำลังหาไฟนะ ไฟโซเนียกำลังหาไฟอยู่ หายากมากเลยฮะ สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ ดูอีกมุมฮะ มุมนี้ก็หล่อนะฮะ อายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบปีนะฮะเนี่ย อุปกรณ์ก็ยังอยู่ครบนะฮะ ผมหาได้จากพี่ๆในกลุ่มนะฮะ พวกฝากระโปรงกับไฟหน้าผมหาได้จากพี่ในกลุ่ม พอใส่แล้วเครื่องก็จะดู ใหญ่ขึ้นมาดีอะ ก็ตอนนี้มันเครื่องแค่เท่าไหร่นะ แปดแรงฮะ เนี่ยเครื่องแปดแรง สี่ พ้นสี่ไป อาจจะบางละหัดเครื่องหน่อยอะ เนี่ย แปดแรง ดูตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้มันจะมีบอกนะฮะของยันมานะฮะ แปดจุดเก้านะฮะ แปดแรงครึ่งนิดๆฮะ สวยงาม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะขอบคุณครับ